สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
Watch My Channel
Watch Why Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
และก็กลับมาอีกครั้งกับการ
ต้อง
React วง R1SE นะคะ
เย้
R1SE R1SE นะจ๊ะ
SE เย
เว้ย
้
ซึ่งเราทำไปถึง EP ที่ 5 แล้ว
ใช
ใช่ทำแบบเรียง
่
ทำแบบเรียงแล้วหลังจากตั้งสติได้ก็กูควรทำเรียงแต่แรก
เรียง โอเค ทำแบบเรียง
จริง จะได้ตัวเองจะได้ไม่งงด้วยแหละประเด็น
จะได้ไม่งง ก็มาถึง EP ที่ 6 ในรายการ We Are
เรามาแล้ว
อ่า
Blazing ซึ่ง EP ที่ 6 เนี่ย เท่าที่เราไล่ดูนะทุกคนคร่าวๆ มันจะมีการแข่งออกเป็น 2 รอบ
ต้อง อ่า
อือหือ
part แรกเนี่ยมันจะเป็นแข่งเหมือนเป็น vocal battle
อ่
ว้า
เอ
า
ว
านักร้อง vocal ทั้งหมดมาแข่งกัน
อ่า
กับ part ที่ 2เนี่ยมันจะเป็นแข่งทีมและให้เอาเพลงฮิตของวงคนอื่นที่อยู่ในการแข่งขันนะเลือกสมมติว่าวง
yeah การแข่งขัน
A เลือกเพลงของวง A ชอบเพลงนี้เอามาทำน้องก็จะเลือกวงของวงหนึ่งที่อยู่ในการแข่งขันนำ
อ๋อ
อ่
มาทำ
ว้
า
แล้วมาดูกันว่าจะเป็นยังไงแต่ทีนี้ก่อนที่เราจะไปดูจะเหมือนเดิมทุกครั้ง
าว
เราจะให้ไปดูตั้งแต่ตอนน้องซ้อมเลย
ใช่เราจะได้รู
จะได้รู้ว่า
้
มันผ่านกระบวนการคิดเลือกเพลง
ที่มาที่ไปกระบวนการต่าง
จริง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 
นี้เพราะอะไรซ้อมเพลงนี้ยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ
จะทำให้เห็นว่า performance ของเขามีค่ามากแค่ไหน
ถูก จริงเราว่าการดูตอนซ้อมมันดีกับพวกเราเองด้วยเพราะว่ามันทำให้เราแบบ
ๆ ดี เราเห็นถึงอะไรหลายๆ
เข้าใจคู่ต่อสู้ด้วย
อินมากขึ้น
อย่างใช
นะ
่
ขอออกตัวคือดีมากเพราะว่าจะได้ทำให้เราจำหน้าน้องได้ก่อนน้องขึ้น stage ว่าน้องคนไหนคืออยู่ตรงไหนนะ
ใช่แหละ ถูกต้อง ตอนนี้ต้องให้เวลาตอนนั้นในการจำหน้าน้องๆนิดนึง
อย่างงี้
แต่ก่อนที่เราจะไปดูเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่สุดของเรา
ผู้ใหญ่ใจดีของเราก่อนนะคะ
นั่นก็คือ
นั่นก็คือ
WeTV
WeTV ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เย้
น่ารักกับเราเสมอเลย
ใช่แล้ว
ไปดู EP 6 กันว่า
ใช่ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปดูกันเล
ไปดูกันเลย
ย
ซึ่ง
เติ้ง
给我们的 R1SE Rise。
Oasis
Rise
Rise ชุดน่ารักจังเลยอ่ะวันเนี้ยวีคนี้เป็นแบบ
ชมพู
本场R1SE Rise 返场的是盘尼西林乐队的《梦在黎明破晓时》，让我们一起来
สดใส อ่ะ
ใจเรียงผู้ชาย
欣赏一下原版作品。
อู้
อ๋อคือน้องจะเอาเพลงนี้ไปร้อง
อ๋อนี่คือน้องเลือกเพลงนี้ใช่ไหมน้องเลือกเพลงนี้ไปร้อง่
ใช
อุ้ยทำนองดีอ่ะ
ดูคุ้นหูยังไงก็ไม่รู้
มันเหมือนแบบเป็นเพลงที่เคยได้ยินแต่ว่าพอฟังทีก็ไม่คุ้น
第一期看到盘尼西林老师，
ใช่
一直特别喜欢这样的音乐
งงไหม
โอ้ยสิเชื่อเจ้าเจ้านะ
风格，
เป็นไรอะคะ
เขา react ใหญ่จังวะคนนั้น
特别多的花还有
เขาออกตัวแรงจังเลยอ่ะ
感受到摇滚的这份感染力吧，内心其实是很想去尝试的。
จีเจีย
มาในแนวเพลงแบบสไตล์วงดนตรีบ้างเนาะ
แอบดูแอบดู
น่ารัก อุ้ยใส่แว่นเราน่ารักนะ
อุ้ยคนนั้นคือใคร
คนไหน
แว่นชมพู
อ๋อเหยาเฉิน
เอาพี่มาไม่ทัน อ๋ออยากเชิญหรันหาว
โอ้ยนี่เป็นโลโก้แน่เลย
เจ้าเลยใส่แว่นน่ารักมาก
น้องเขา
เอ้ย
หน้าเหมือนกันมาก
ใช่
พอมายืนคู่กันคือหน้าเหมือนกันมาก
กำลังจะบอกว่าทำไมหน้าเหมือนกัน
ใจกับรัว
你们这是唱哪个团的歌？彩虹。彩虹哪首歌？巅峰。
巅峰。
巅峰。巅峰天空嘛，疯癫了，已经练得疯癫了。这个环节要干嘛？
เฮ้ยเจ้ารัก
อุ้ยอุ้ย
เหมือนกันมากเลย
โอ้ยน่ารัก
ทุกคน
这种型的
คนนั้นคือใครแบบหนึ่ง
ได้แล้วแน่
叫什么？
叫什么？
จำชื่อน้องไม่ได้สักที
梦在黎明破晓时。
อ้าวน้องหายไปไหนแล้วล่ะ
你就要拿钢
อุ้ยมีเล่นเปียโนด้วย
改成这样，就是我前面没有走那种注释和弦。
อุ้ยเลยน่ารัก
我给
可以啊，可以啊，
来
试一下。
我来玩一下调音台吧。
นี่เสื้อยืดสีดำเมื่อกี้คือใคร
แป๊บนึงนะ
你搞得像你会一样。
เหลินถามกูแน่อีเราชอบคนเดียวกับกูอีกแล้ว
ใช่ที่ถือ
บาส
กูว่าแล้ว
我就是想学打鼓。
ชอบคนเดียวกับทุกวง
จริงจริง
วงจีนยังไม่เว้นอีก
不是不是，我觉得那种视觉系的那种。
เย่
ดูซนๆเนาะ
จือเกลือ
ชื่อกูน่ารัก
就一直这个。
จะดูว่าจะเอาใครมาเล่นดี
โอ้ยรัว
อันนี้น้องขึ้นหนึ่งอยู่ในสมาชิกมณฑลปะหมดที่มันมีมณฑล3 คนอะ
ชงชิงอะเหรอชงชิงไม่
排练厅里面
ชงชิงมีฉี่มีเหยาเชิญ
纯粹吧，纯粹的音乐，音乐能让不同的人走到一起。
ก็
ใช่
เหมือนจะใช่นะ
你们是怎么编的？这个是还要跳舞吗？还
น้องไหน
基本没有，就是
โอ้ยอ้อมละสายตาไปไม่ได้ดูดิ
ท่านประธานเรามันไม่เบา
谁唱？
我和我们俩。
โหผมแบบผมปิวยัง
也是他第一次尝试 rap。
没有人本来就老 rapper 了，
หลิวเย่
老 rapper 了，
อ่า
以后你唱歌，他唱 rap，他写 rap，但是我的唱段他还唱不了，他还唱不了。
我怎么唱不了了？我怎么唱不了？我怎么唱？
ลูกอินเตอร์
มันจะตีกันแล้วอะ
谁说唱不了了？你小瞧我啊！
รัว
哎，那你们是一人一句吗？
对啊，我们11个人也只能一人一句。
เจ้าหนาต้องติดงานอะไรแน่เลยพัดลมพัดดี
有舞步的
หัว
พัดผมปิวเลอะขนาดนั้นยังหล่อ
โอ้ยออกตัวแรงไปสำลักเลย
演唱来了，兄弟。
的夜晚，星星多闪。
โอ้ยน้องร้อนเหรอ
那种街头味来了。
อ๋อม
หล่อมาก
晚上光听这个的话，绝对很棒，就很空的那种。
ตุยเย่
เพื่อนตุย
ทำไมอิมแพกจังวะ
ตุยแย่ไปหนึ่งดูเป็นเพลงเบา มาแนวแบบเล่นดนตรีอ่ะ
เนาะแบบนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออเราชอบจัง
แล้ววงนี้คือจะเป็นอะไรกันทุกอย่างเลยนะ
เล่นดนตรีก็ได
จริง้ เอ็นดูอะ
อะ
พูดถึงประเทศไทยนะ
ทำไมอ่ะ
加油啊，加油！
หมายถึงอากาศร้อนเหรอ
เหมือนแบบนั่งเล่นดนตรีริมทางประเทศไทย
อ๋ออุ้ย
อุ้ยมาเลยเหรอคะตื่นเต้นอะ
เอ้าเจ้าหนังอะ
หมายว่าไม่มาซ้อมกับเพื่อนหรือเปล่าแต่ว่า
เดี๋ยวเราจะดูซิว่าอยู่ตรงไหน
on stage ก็น่าจะมีนะ เนี่ย
ใส่เสื้อแดงมั้งจำไม่ผิด
ทำให้อยากกินสไปซ์ตลอด
ตอนที่เปิด
Dream at Dawn
Dream at Dawn เพนิซิลิน เพนิซิลิน ชื่อคน
เหมือนใส่เสื้อเชิ้ตแดงอะ แดงเลือดหมู
โอ้ยดีอ่ะ
โอ้
อ๋อเออ
มีการแบบเต้นรำ
Where is he อะ My heart ฉันอยู่ไหนน่ะ
นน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 น
ไมฮาร์ทอยู่ตรงนู้นค่ะที่รัก โห หนิวเย่ก็ดีมากเลยเนาะเขาเป็นคนแบบ charisma เนี่ยเจ้านาน
จ้า เสียงก็ดีเต้นก็เก่ง
มาแบบชิลๆได้แบบ ได้ยินเสียงจริง
เขามีความไข่มุกเหมือนกันนะ
react ใหญ่เกินเพลงมาก
FC ค่ะ
หล่ออ่ะ
ใส่ว่าเราน่ารักจังเลยลูก
FC
ใส่สีชมพูแล้วแบบหวานมากเลยอ่ะ
น่ารัก
โห
เนี่ยโอ้โห
อะไรอ่ะ
เขินอ่ะ
เขาเป็นอะไรนะคะคุณคะ
ลูกลูก
มีคนร้องเพลงอย่างนี้ให้อะตายปะใครไหววะ
ลูก
นี่ร้องตามลำดับอีกแล้ว
คนนี้นี่แบบ
ที่สุดอะเราชอบเขามากเลยอะ
เป็นพระเอกอะลูก
โอ้ยอย่าคิ้ว โอ้ยมีภาษาอังกฤษด้วย
อย่าเชิญ
เสียงเขามีเสน่ห์นะ
ฉงชิงทีมพี่น้องฉงชิง
อ่า
โอ้โหบอกตา
หวานมาก
หวานมากชอบมากโอ้ชอบมาก
เออหวานจริง
เจ้าร่างดี ใจเตยเจอไตเตย
น่ารักเลย
เตยใจน่ารัก
ดูนุ่มนิ่ม
โอ้ยสั่นกรามตรงนี้
มาแล้วค่ะ
พ่อมา
มาค่ะ
อุ๊ยกางเกงสวยมากอ่ะเสื้อดีเข็มกลัดดี
โอ้
น่ารักจังเลย ถ้าแบบฉันแบบว่าร้องเพลงไปแล้วยิ้มไปน่ารักมากเลยอ่ะ
แรปก็ดีเต้นก็ได้โอ้ย
สามารถมีท่าประกอบได้
โอ้ย โอ้ย
星光道的星光照亮月亮航行方向，眼泪做脚努力的滑入海，破浪且起航，掷地有声的狂想，要为民的力量。是否还记得雾的另一端是什么模样？
อ๋อมีแรป
如果总会有人质疑你选择坚持的梦想，那么请试着想象描绘不出新的景象。如果烦恼、迷茫、困惑总是在脑海交织，那么请
หลิวเหย่ไม่เบานะเราอะ
โอ้ชอบสร้อยคอน้องจังเลย
耐心等候，坚持到破晓时。
โอ้โห ไม่สามารถละสายตาจากทางนี้ได้จริงๆขนลุกเลยเนี่ย
โอ้ย โอ้ยเจ้าเลยแบบ หวานมากแม่
ความผมเขาด้วยแหละเนาะ ผมยาว
แล้วความเสียงอะขอร้องเลยนะ
อุ้ยอันนี้ดูดีมาก
ข้างหลังก็สวย
โอ้ my god
จบด้วยชื่อจบด้วยชื่ออีกแล้ว
จับเรียงตามเลขละ
เหมือนเดิม
จือกู
เยาเชิ
เหยาเชิญจ
ญ
อ๋อ
ายที่ฉี
หลิวเหย่เหริ่นหาวเจ้าเลย
หลิวเย เหลินหาวเจ้าเลยเจ้าลาค่ะประเบอร์
ดีมาก
เฮ้ยเราชอบว่ะ
Bravo
เราชอบ
Bravo
แม้ว่ามันจะไม่ใช่แบบมาแบบรุนแรงแต่เราดันเป็นคนที่ชอบ
ชอบ
เออชอบฟังเพลงอะไรแบบ
เสพงานแบบนี้อ่ะ
ใช่อัน
นี้
เออ
แรกคือ
เรารู้สึกว่าเบาๆอ่ะคือเราชอบมากเลยอ่ะแบบเบาๆไม่ต้องมาเต้น
อืม
เหมือนคำที่บอกว่า
ไม่ต้องมา choreograph อะไร
น้อยแต่มากเรียบแต่
มากเออโ
แต่ก็
ก็ high
ก
high fashion
fashion แต่อันนี้เรารู้สึกว้าวมากๆหนึ่งก็คือว่าด้วยที่การที่เราดูน้องมาหลายๆคลิปอะ
อืม
เราไม่เคยเห็นน้องในมุมนี้เพราะว่าทุกโชว์ที่น้องทำอะ
ใช่
อืมอืม
น้องมักจะแบบว่า
หนัก
ดุดัน
ใส่เต
หนัก
ขึงขัง
ใ
็
จัด
ช่ใส่
ม
เต็ม
หนัก
แต่พออันเนี้ยเป็นการยืนร้องเน้นเสียงเน้นโชว์ทักษะการร้องเน้นอารมณ์เพลงอะ
เน้นอารมณ์เพลงเน้นแบบเออ
มันทำให้เรารู้สึกประทับใจมากเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เห็นน้องในมุมนี้จากที่เราดูมาทั้งประมาณแบบสัก5-6
ใช่
EP แล้วเนาะ
คืออันเนี้ยรู้สึกว่าเป็นโชว์ที่เบาอ่ะเบาแบบ
เออเบาแล้วก็
เบา
ฟังเพลิน
ฟังง่ายฟังเพลิน
แต่มันเพลินมากเลยอะ
เออมันมาเป็นแบรนด์อ่ะมันมาเป็นแบรนด์แบบไม่ได้ต้อง
อืม
เออขอโทษด้วยถ้าแบบแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่า เราอะอินอะไรกับแบบนี้มากกว่ากับโชว์หนักๆก่อนหน้านี้คือแบบอาจจะเป็นคนไม่อินกับเพลงหนักๆเต้นเต้นหนักๆอะไรเงี้ยเรา
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม
touch กับอะไรแบบเนี้ยคือไม่ต้องทำอะไรมากเลย
มันสื่อสารเนาะมันสื่อสารมากเลยอะ
ยืนร้องเพลงอันเนี้ย ไม่เข้าใจไม่เข้าใจความหมายไม่เคยได้ยินเพลงมาก่อนแต่สำหรับเราเรารู้สึกว่าเพลงดีมากเลยอะสำหรับ
ใช่ใช่มัน
ทำนองมันเพราะมากเลยเนาะ
เรารู้สึกว่ามันเป็นเออมันทำนองมัน
ทำนองมีความแบบมูดอบอุ่นเหมือนกันนะแต่ว่าเราเออใช่
มันติดหูแล้วทำนองมันคุ้นๆมากเลยอะ
เออมันคุ้นๆน่ะ
ทำนองมันดูคุ้นแต่ว่า
คือ
ไม่รู้คืออะไร
เป็นเพลงแบบเปิดในแคสเซ็ตตอนแรกได้อะนึกออกปะแบบแคสเซ็ตเอกมัยแบบเปิด
อืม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 
ชิลๆแบบเนี้ยนั่งตีกับ
ชิลๆถูก
กองไม
จ้ริง
อะไรแบบเนี้ยแบบ feeling กูแล้วอากาศเย็นๆอย่างเงี้ย
จิบแบบเก๋ๆเบา
เออเออดีเลยอ่ะ
กินไวน์แทนกินแบบ โซจูอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะ
ๆเออ
เออให้ feel แบบนั้น
เป็นจิบเอาบรรยากาศแล้วเออเราชอบแล้วก็
ชอบ
costume ทุกอย่างส่งมากเลยเนาะ
และที่สำคัญ
จริง
อืม
เธอฉันไม่เคยพบรัก ตอนก่อนอันนี้ก็คืออาจจะมีโอ้น้องๆน่ารักอะไรอย่างเงี้ย
ฉันจำได้ตอนที่ดู EP แรกเธอก็กรีดเขานั่นแหละ
หรือว่า
มันเป็นการยืนยันว่าแบบ
เออ ความจริง
love at first sight without any question at all.
ดีมากเลยอะ
I dedicate all my spirit and soul.
โอเคมันยิ่งใหญ่มากอะแม่
ขนาดนั้นนะ
เออ
เมื่อกี้
มันมาจากก้นบึ้งของหัวใจอะเนาะ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจำหน้าน้องบอกตรงว่าฉันจำชื่อน้องไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเมื่อกี้คือแบบแรกที่เดินเข้ามาแล้วแบบคือแบบใส่เสื้อดำเสื้อยืดอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
เฮ้ยใช่เลยแล้วมันก็เป็นการตอกย้ำว่าคุณอ้อมกับฉัน
ไทยเดียวกัน
แท็กเดียวกัน
อีกแล้ว
โดนทุกวง
จริงๆ
ไม่ได้โดนแค่
เออ ไม่ได้นัดกันก่อนเลยนะ
กับศิลปินจีนหรืออะไรเกาหลีก็เป็นอย่างนี้กับทุกวงเลย
เออจริงแบบไม่ได้นัดมาก่อนเลยอะไรอย่าง
บังเอิญ
แบบความ
เงี้ย
แบบพอจิ้มปุ๊บ
คน
คนนี้
ใช่เจออีกแล้ว
เดียวกัน เอ้ยมาพูดถึงตอนบรรยากาศตอนภาพตอนซ้อมบ้างอะ
อืมอืมอืม
แล้วคือบอกว่าโอ๊ยทำไมซนกันอย่างนี้
เอ
จริ
อะน่าเอ็นดูมากเลย
อเป็นเด็กๆอ่ะ
น่าร
อะ
ั
ใช
ก
่
เอเวอเรสน้องๆอายุน่าจะแบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีความแบบ
เด็กๆเด็กก็น้อง
เออมันมีความ
น่ารักน่าเอ็นดูเนาะแล้ว
ซุกซนอ่ะ
เราเห็นถึงความตั้งใจของน้องเขาในการทำโชว์นี้ออกมาเนาะ
จริง
คือมันอาจจะเป็น มุมใหม่ที่น้องอาจจะได้เพิ่งมาโชว์เพิ่งมาแสดงให้
อื
ใช่
ทุกๆคนได้ดูแต่น้องเห็นถึงความตั้งใจเห็นถึงการแบบ
ม ใช่
ซักซ้อมการทำนู่นทำนี่กันแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแล้วผลงานมันออกมาได้ดีสมความตั้งใจที่น้องเขา
อืม
อืมใช่
ทำอ่ะ
จริง
ใช่
ทำอะไรจ๊ะตบมือสิจ๊ะ
อ่ะแม่เตยไปค่ะ
จริง ก็จะบอกว่าในทุกๆโชว์ของน้องแต่รู้สึกว่าเขาอะเหมือนได้แบบมาผ่านการนั่งคุยกันแล้วเขาค่อนข้างจะแบบเลือกว่าแบบตรงส่วนเนี้ยใครควรจะทำอะไร
ใครเหมาะกับใครใช่
อืมอืม
เออแล้วมันจะออกมาแบบเป็นงานของไรซ์ที่แบบสมบูรณ์แบบจริงๆอะเออแต่รู้สึกว่าแบบมันดีมากที่เขาแบบ ผ่านการคิดผ่านการวางแผนอะไรอย่าง
คิด
อืม
เงี้ยเออแล้วมันก็แบบเออเนี่ยแหละ
จริง
ใช่
perfect อืม
เราว่าแบบ position อะที่ทำ
แล้วมันก็เห็นว่าแบบเออถูก ใช่จริงต่อเลย
sorry ยังไง คือพังกูแยก
น่าจะพูดคล้ายๆเรื่องเดียวกันด้วยไป
ใช่ใช่อ่ะไป
เรื่องเราอะเรารู้สึกประทับใจ position แบบหมายถึง choreograph ที่เขาทำหมายถึงว่าตอนไม่ใช่แค่ช่วงเวลาแบบตอนเต้นนะแต่
อืม
อ่า
ว่าลักษณะการเปิดจับคู่ว่ากล้องจะฉายไปตรงไหนหรือว่าวิธีการแบบยืนเธอคืออันนี้ขอพูดนิดนึงตอนที่น้องยืนกันอย่างเงี้ย
ใช่เดินมานู่นนี่นั่น อืม
มันเป็นแบบมันตอบโจทย์ของความเป็น local มากเลยอ่ะขออนุญาตอ้างอิงถึงหนังเรื่องหนึ่งคือ
อืม
Pitch Perfect ไม่รู้ทุกคนเคยดู
อืม
อืมอืม
ไหม แล้วมันจะเป็นแบบฉากสุดท้ายที่แบบทุกคนยืนเรียงกัน
แล้วก็
ไม่ทำอะไรเลยเว้ยยืนแล้วก็แบบเป็นบล็อกอย่างเงี้ยแล้วร้องอย่างเดียวเธอ
ไม่ ร้อง ร้อง
flashback มันซ้อนมาอย่างนั้นแล้วฉันขนลุกมากเลยเมื่อกี้
อืม
อืม
ฉันรู้สึกว่ามันคือถ้าตีมาในคำว่า vocal อย่างที่อ้อมบอกไปตอนแรก
อืม
แบบเนี้ยมันคือใช่เลย
เรารู้สึกว่าแบบ มันคือใช่เลยอะ
อืมนี่คือ vocal
จริง
เพลงคือแบบ
โชว์เสียงเน้นอารมณ์เพลง
ใช่อ้างอิงไปถึงคุณของคุณอ้อมที่คุณอ้อมเคยทำ The Mask Singer เช่นเป็นแบบแก้มวิชยานีเปลียกลิ่นเอาเพลงต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรมาร้องได้แล้วมันแบบ
วิชญานี มา ทำให้เราลืมต้นฉบับไปเลย
อืมอืมอืม
เธอมันคือ vocal มากเลยอ่ะอ้างอิงหลายเรื่องมากเลยนะแต่ว่าอยากให้ทุกคนเห็นภาพอะว่า
จริง แต่ว่าจริง
เออเออ
เรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆมันแบบมัน touch มาก
get feel get feel
เอออ้อรู้สึกว่ามัน complete คือ
อ่ะ ไปจ้ะ
complete ในแง่ที่คนอื่นอาจจะรู้สึกว่ามันเบาไปกับหลายๆโชว์ที่ผ่านมา
แต่มันอิ่มมากเลยนะ
แต่ในความรู้สึกเราชอบมากเลยอะ
อัน
กลับเป็นโชว์ที่เรารู้สึกว่าเราฟังซ้ำได้บ่อยๆ
จริงจริง
เพราะว่ามันดันเป็นเพลง
ถูก
type ที่เราชอบอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปเนาะมันอิ่มง่ายมันอินง่ายแล้วมันก็ touch อย่างที่เตยบอกขอเสริมที่เขาแบ่งท่อนกันเรารู้สึกว่าเออแบ่งท่อนดีจริง
เขาฉลาดในการแบ่ง
อืมใช
ฉลาดในการแบ่
มากเลยอะ
่
งคนนี้เออมี part ที่แบบได้โชว์
ใช่
ต่อให้จะเป็นเพลงช้าก็ยังมีแรปก็ยังมีเต้น
มีเต้น
จริง
คิดออกไหม
มันยังคงมี
จริง
มันยังมีความเป็น
signature ของ
ความเป็นเขา
RIIZE อะ
ไลฟ์อยู่
อยู่
อยู่ในทุกๆเพลงที่เขาทำ
อืม
ถูกต้อง
และเรารู้สึกว่าน้องเสี่ยงแหละในการที่จะทำเพลงที่มันเบาขนาดนี้
อืม อืม
มันอาจจะแบบได้โชว์น้อยแต่น้องก็อยากจะทำเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าพอเขา
ให้คนเห็นอีกมุมหนึ่งของความเป็นไรซ์
ใช่เพราะเรารู้สึกว่าน้อง น้องไม่ได้มาแข่งขันเพื่อเจ้าที่หนึ่งอะ
อืม
น้องเหมือนมาแข่งกับตัวเองได้รับโจทย์ก็อยากจะทำอะไรให้
อืม
เต็มที่ค่ะ
มันหลากหลายให้คนให้แฟนคลับได้เห็นมุมที่มันแบบ
เราชอบ พูดถึงเรื่องของโชว์อะเราไม่ค่อยรู้สึกว่าน้องๆฉลาดในการตีความโจทย์มากๆในทุกๆ
เนาะ
ครั้งที่เราได้ดูอะ
จริง
อืม
แล้วรู้สึกแบบฉลาดในการคิดหามุมมองในการตีโจทย์ในการทำความเข้าใจกับโจทย์แตกต่างใช่
ทำให้มันแตกต่าง อืมจริง
ซึ่งมันดีมากๆเลยอะ
เก่งเก่งมาก
ประทับใจมาก
แล้วหลายคนมี11คนเนาะมันเข้ากันมากเลยค่ะอยู่ด้วยกันแล้วมันดีแล้วพอเราได้ดู
ใช่ ใช่
อยู่คนเดียวก็ดี
ตั้งแต่
อืม
เด่นๆเมื่อกี้ก็ดี
ตอนซ้อมเห็นไหมไม่มีเจ้าหนานแต่
เออ
อ่า
พออยู่ในโชว์
อ่า
น้องก็คือเข้ากับเพื่อนแล้วก็แบบเป็นโชว์ที่
perfect
complete ได้เป็นสิ่งที่รู้เลยว่าแบบต่อให้จะยังไงก็แล้วแต่เขาแบบสื่อกันได้
จริง
สื่อ
อะ
จริง
กันได้ความเป็นวงก็ยัง
สื่อสารกันได้
เหินห่าว
สื่อสารกันได้
เหินห่าวแปลว่าเยี่ยมปะวะ
ฮะไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะเหรอขอโทษ
ไม่รู้ไง ไม่มีเพื่อนไม่มีความรู้เรื่องจีนเลย
เจ๊โอ
เยี่ยม
เยี่ยมจริง
เยี่ยม
แย่แล้ว
ๆขอนักเรียนขอส่วนตัวนี้มาได้ไหมคะ
เชิญจ้ะ
ฝากแม่แม่บ้านเผื่อรั่วๆกับเวียนสีเจนนะคะ กดไลค์กดติดตามในทวิตเตอร์เรียบร้อยแล้วนะคะ บ้านแม่แม่ของเผลอรั่วๆกับเวียนสีเจียนะคะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะค
ชอบมาก
นึกว่ามันจะพูดอะไร
ะ
หมอ
ตกใจหมดเลย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ รักมากใส่แว่นก็คือละลาย
เต้ยหนัก
แล้วอะ
คลิปนี้เต้ยหนักมาก
นั่นแหละทุกคน
หวังว่าสื่อจะชอบคลิปนี
ใช่สื่อเอิร์น่ารักกับพวกเรามากๆเลยเนาะ
้ น่ารักมากแล้วก็รอคอยกันมากต่อให้เรามาช้าทุกคนก็ยังแบบรอไรซ์อยู่นะคะรอไรซ์อยู่นะคะ
ขอบคุณมากๆเลย
ใช่ขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณจริงๆทุกคน
ขอบคุณนะค
นะคะ
แล้วก็
ะ
ตั้งใจจะทำ We Are Blazing ให้ครบนั่นแหละเท่ากับเราเหลือ EP 7 อีก EP นึง
ใช
มาติด่ ตามกันว่าจะมาตอนไหนนะจ๊ะฝากด้วยน
ใช่ ใช่
ฝากด้ว
ะ
ครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือต้องขอขอบคุณ
ยนะคะ
VTV
ขอบคุณ
WeTV
ขอบคุณค่
ครั
ขอบคุณครับ
ะ
บโอเคหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ แล้วก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe พร้อมกับกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้ง
กิ้งกิ้งกิ้ง
แล้วเรายังมีอีก 3 ช่องทางให้ต่อกันนะครับทั้งทาง Facebook Twitter Instagram ชื่อ
Watch My Channel
ตามนี้จ้า
ข้างล่างนี้เลย
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลิง
ฮาโลโลน่ารักจังเลยเยสีเจน่ารักจังเลย
เป็นไรอะคะ